ตลกมาก
พี่หมีทำอะไรคะ พี่หมีแดง
ใส่รองเท้าแก้วค่ะ
โอ้ยพี่หมีใส่รองเท้าแก้ว <laughs>
ตลกไหมคะ
ตลกมากค่ะ <laughs> พี่หมี พี่หมี พี่หมีใส่รองเท้าได้ด้วย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
ดูแล้วมันต
ตลกมากเลยใช่ไหมคะ
ลก ลองใส่ คนต่อไปดูสิ
อ่ะ พี่ อันนี้พี่อะไร พี่หมี พี่หมีแบร์
พี่หมีแบร์
<laughs> ไม่เหมือนเท่าพี่หมีแดงหรอกพี่หมีแดงใส่เหมือนมากกว่าค่ะ
ใส่ตลก
ใช่ค่ะ